สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับที่ผมได้ทำการกรอกโค้ดไปแล้วก็ได้รับเงินเข้ามาที่ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ บาทนะครับผมก็สามารถกดถอนเงินตอนนี้ได้เลย ผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกดยืนยันตรงนี้ได้เลยนะโอเคนะครับได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ฟรีนะครับผมเพียงแค่เรานะครับกรอกรหัสโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็สามารถรับเงินฟรีเข้าบัญชี True Money Wallet ได้เลยนะครับผมทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะขั้นตอนแรกเลยนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปนี้นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยมีชื่อว่า Tap Coin นะครับผมก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ทางด้านซ้ายมือ หรือว่าจะพิมพ์ตามหน้าจอหลักตรงนี้ก็ได้นะใครที่มีแอป Tap Coin อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเปิดแอปขึ้นมารอรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ได้เลยนะครับอ่ะกดเปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะพอเราเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าแอปนะครับสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกแล้วนะครับก็ให้เรามากดตรงรูปฉันตรงนี้นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีด้านบนนะครับสามเมนูเนาะให้เราเนี่ยกดไปที่เมนูที่หนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ยก็กรอกรหัสโค้ดนะครับรหัสโค้ดที่ผมขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นรหัสโค้ดการเชิญเพื่อนนะครับผมใครจะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลย ตรงนี้ผมไม่ได้บังคับเนาะในส่วนของการกรอกโค้ดแนะนำไม่ใช่โค้ดอั่งเปานะที่ขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นโค้ดแนะนำครับสำหรับการใช้งานเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเข้าใจขั้นตอนการใช้งานกันอยู่แล้ว ส่วนโค้ดอั่งเปาเนี่ยให้เรามากดที่เมนูโค้ดอั่งเปาได้เลยกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการพิมพ์โค้ดอั่งเปาลงให้ในช่องนี้นะแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปพิมพ์ในแอปกันได้เลย อันนี้คือโค้ดอั่งเปานะครับก็ให้เราพิมพ์ตามนี้นะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มรับเงินรางวัลนะครับผมถ้าเงินรางวัลที่เขาแจกเนี่ยครบกำหนดที่เขาแจกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองไปสะสมกันแทน อย่างเช่นตัวอย่างด้านบนในแถบสีดำตรงนี้เนี่ยเขามีแถบให้เราดูเนาะสำหรับคนที่ใส่โค้ดอั่งเปาแล้วได้รับจำนวนสามร้อยเหรียญเนี่ยก็คือคะแนนเราสามารถเก็บสะสมไว้ก่อนได้ในการแลกเงิน True Money Wallet เพิ่มเติม อันนี้ผมได้ทำการกดแลกแล้วก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วจำนวนนะครับยี่สิบเจ็ด บาท ตามที่ผมได้ทำการเติมเงินเข้าไปนะครับผมคือยอดนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับผมก็รอเงินเข้าที่ Wallet นะครับไม่เกิน หนึ่งถึงสาม วันทำการเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับสำหรับใครที่อยากจะให้ผมนำโค้ดอั่งเปามาแจกให้อีกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับยอดเงินก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะจำนวน ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาตรงนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่เกิน สาม วันเงินเข้าเลยนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคลิปถัดไปกันเลยนะครับในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ